บทที่715เธออารมณ์ไม่ค่อยดีนักฮองเฮาลังเลขมวดคิ้วและพูดอย่างลังเล เมื่อ2 วันก่อนฉันส่งคน2 คนจากสำนักภูษาไปหาเจ้าหญิง เพื่อวัดร่างกายของเธอเพื่อที่เธอจะได้เตรียมชุดแต่งงานของเธอโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามซังกงจากสำนักภูษากลับมารายงานต่อหม่อมฉันว่า องค์หญิงรองไม่เต็มใจที่จะให้วัดร่างกายของเธอ เธอบอกช่างภูษาว่าอาจไม่ใช่เธอที่ต้องแต่งงาน แต่เธอทำอย่างนั้นก็คงไร้ประโยชน์ สำนักภูษาน่าจะเคยมีการวัดขนาดองค์หญิงรอง ก็ขอให้ทำตามขนาดเดิม องค์จักรพรรดิไม่พอใจเล็กน้อย เขารู้สึกว่าฮองเฮาทรงคำนึงถึงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่องค์หญิงรองไม่ได้ทำให้เรื่องง่ายเลย ฮองเฮาตกลงอย่างอ่อนโยน จักรพรรดิอดไม่ได้ที่จะครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง เขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเขาจึงเลิกคิ้วและพูดว่าฮองเฮาคุณเพิ่งบอกว่าองค์หญิงรองพูดกับผู้คนในสำนักสร้างอี้ ว่าอาจไม่ใช่เธอที่ต้องแต่งงานหมายความว่าอย่างไร ใช่เพคะฮองเฮาถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ แต่องค์หญิงรองคงพูดแบบไม่ได้ตั้งใจ จักรพรรดิหัวเราะเยาะฮองเฮาไม่รู้อะไร ฟาบาทหมายถึงอะไร ไม่กี่วันก่อนองค์ชายสามไปที่หอจางชุนบนถนนมีฟางฮองเฮาก็น่าจะรู้เรื่องนี้ด้วยใช่ไหม จักรพรรดิพูดต่อโดยไม่รอให้เธอตอบ เรื่องนั้นต่อมาฉันก็ขอให้จินอี้ไว้สอบสวนด้วย และจริงๆแล้วองค์ชายสามอยู่กับทูซีหลงตอนที่เขาอยู่ในหอจางชุน เซียวยี่ไม่ได้บอกจักรพรรดิในวันนั้นเรื่ององค์ชายสามพบกับทูซีหลง และฮั่นหลิงฟู่ก็เก็บความลับไว้กับตัวของเขา เพราะเซียวยี่รู้ดีว่าสำหรับองค์จักรพรรดิ ถ้าทุกอย่างถูกพูดจากปากของคนอื่น มันจะไม่น่าเชื่อถือเท่ากับสิ่งที่เขาค้นพบด้วยตัวเอง เป็นเพราะเขาค้นพบว่าเซียวยี่ไม่ได้เล่าอะไรบางอย่าง ทำให้ฮั่นหลิงฟู่รู้สึกโล่งใจอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามเขารู้จักลูกชายของเขาดี จักรพรรดิจะเชื่อได้อย่างไรว่าลูกชายของเขาจะไปหอนางโลมด้วยความอยากรู้อยากเห็น และการไม่เชื่อเพียงเล็กน้อยนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเขา ที่จะส่งจินอี้เว่ยไปสอบสวนอย่างลับๆอะไรนะฮองเฮาตกใจ องค์ชายสามทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ได้ยังไง จักรพรรดิพูดด้วยสีหน้าตรงไปตรงมา ฉันคิดว่าเขาจะทำอะไรถึงไปพบคนซีหลงสองคนนั้น แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว เขาไม่พอใจกับข้อเสนอการแต่งงานของฉันและต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่จู่ๆทูตจากซีหลงก็มาเสนอขอแต่งงานกับเย่ยาโถโดยไม่มีเหตุผล เขาคิดเกี่ยวกับมัน ยิ่งเป็นไปได้มากขึ้น อดไม่ได้ที่จะพูดด้วยความโกรธว่า เขาคิดว่าเขาเป็นคนเดียวที่ยอมให้องค์หญิงรองแต่งงานไปไม่ได้เหรอ เธอคือลูกสาวของฉันด้วย ฉันก็ไม่อยากให้เธอแต่งงานไปอย่างง่ายดาย แต่นี่คือการช่วยเหลือผู้คนในต้าอยู่ให้พ้นจากความทุกข์ทรมานจากสงคราม เธอเป็นเจ้าหญิงแห่งต้าอยู่และใช้ชีวิตอย่างดีตั้งแต่ยังเป็นเด็ก นี่คือสิ่งที่เธอควรตอบแทน ฝ่าบาทอย่ากริ้วเลย ฮองเฮาเดินเข้าไปข้างจักรพรรดิและพูดว่า นี่เป็นเพียงการคาดเดาของฝ่าบาท องค์ชายสามไม่ควรประมาทกับสถานการณ์โดยรวมมากนัก ฮองเฮาไม่จำเป็นต้องเกลี้ยกล่อมฉัน จักรพรรดิพูดด้วยสีหน้าเย็นชา ฉันต้องตัดสินการแต่งงานครั้งนี้โดยเร็วที่สุด ฮองเฮาคุณก็เตรียมสินสอดต่อไป ถ้าองค์หญิงรองไม่เห็นคุณค่าก็อย่าให้มากนักสำหรับเธอ ให้แค่ระดับเจ้าหญิงธรรมดาก็พอ ฮองเฮาลดสายตาลงเล็กน้อยแล้วตอบรับอย่างอ่อนโยน หลังจากแต่งงานกับจักรพรรดิมาหลายปี เธอจึงเข้าใจความสงสัยและความดื้อรั้นของเขาโดยธรรมชาติ ตราบใดที่เป็นสิ่งที่เขาเชื่อมันก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลง นับตั้งแต่เธอรู้ว่าซีหลงขอแต่งงานกับเย่ยาโถ ฮองเฮาก็ตระหนักว่าพระสนมจางและลูกชายของเธอกำลังวางแผนอะไร สำหรับตอนนี้มันอาจจะยากสำหรับองค์หญิงรองที่จะหลีกเลี่ยงการแต่งงาน สิ่งเดียวที่น่าแปลกใจคือ ฮั่นหลิงฟู่โง่พอที่จะไปพบทูตซีหลงด้วยตนเอง และยังพลาดให้จักรพรรดิรู้เรื่องนี้ บทที่716 เรื่องสินสอด ฮองเฮาตรัสอีกครั้งในเวลานี้ว่า ฝ่าบาททรงต้องการให้หม่อมฉันเตรียมสินสอดให้กับเย่ยาโถหรือไม่ หากเธอแต่งงานกับอายี่ในอีก2 ปีข้างหน้า จักรพรรดิทรงทราบว่าฮองเฮาทรงจงใจเปลี่ยนเรื่อง เพื่อให้พระองค์รู้สึกดีขึ้นจึงทรงตอบด้วยรอยยิ้มว่า ก็เป็นเรื่องธรรมดาจะว่าไปแล้ว เด็กสองคนนี้ก็โตมาภายใต้การดูแลของเรา ในขณะที่จักรพรรดิและฮองเฮากำลังพูดคุยกัน คำสั่งของฮองเฮาก็ไปถึงคฤหาสน์หนานอกงแล้ว หลังจากพบพี่เลี้ยงเหวินแล้ว หนานกงเย่ก็กลับไปที่ลานโม่จู และนั่งลงพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า หนานกงเย่รู้อยู่ในใจว่าฮองเฮาต้องตามหาเธอเพราะเรื่องการแต่งงานของเธอกับเซียวยี่ เซียวยี่กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะแต่งงานกับตัวเธออย่างถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อนึกถึงสิ่งนี้แก้มของหนานกงเย่ก็รู้สึกร้อนเล็กน้อย คุณหนูสาม ไปหุยที่รออยู่ข้างๆถามอย่างลังเลว่า คุณตัดสินใจแล้วจริงๆหรือ หนานกงเย่เงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มอันแสนหวานบนริมฝีปากของเธอ ไปหุยแอบถอนหายใจ รู้สึกเสียใจต่อนายน้อย อย่างไรก็ตามเธอเป็นสาวใช้ของคุณหนูสามแล้ว และตอนนี้เธอเป็นเจ้านายเพียงคนเดียว ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเธอจึงควรมุ่งความสนใจไปที่เธอได้เท่านั้น ยังไงก็ตามไปหุย หนานกงเย่ยืนขึ้นหยิบขวดขนาดเล็ก2 ขวดออกมาจากกล่องเล็กๆมอบให้เธอแล้วพูดว่า ไปที่คฤหาสน์อันอี้โหแล้วมอบยาที่เตรียมไว้ใหม่ให้คุณชายกวน วิธีกินก็เหมือนเดิม ฉันจะตรวจชีพจรเขาอีกครั้ง1 เดือนต่อมา ไปหุยหยิบขวดกระเบื้องใบเล็กขึ้นมา และอดไม่ได้ที่จะถามหลังจากคิดดูแล้ว คุณหนูสามคุณกับเจ้าชายเซียวกำลังจะมั่นกันในอนาคต คุณจะยังรักษานายน้อยต่อได้ไหม รักษาต่อแน่นอน หนานกงเย่พูดด้วยรอยยิ้ม เขาจะเชื่อใจฉันเหมือนอย่างที่ฉันเชื่อใจเขา ไปหุยเข้าใจเธอหยิบขวดใบเล็กแล้วออกไป ดังนั้นหนานกงเย่จึงนั่งลงบนเก้าอี้ หยิบกระเป๋าที่ปักไว้ครึ่งหนึ่งขึ้นมาและเริ่มปักต่ออย่างระมัดระวัง ในเวลานี้สาวใช้เคาะประตู หลังจากหนานกงเย่อนุญาตเธอเดินเข้ามาและรายงานว่า คุณหนูสามข่าวเพิ่งมาจากลานด้านนอก เจ้าชายเฉิงเสด็จมาเยี่ยมนายท่านใหญ่ หนานกงเย่อุทานด้วยความตกใจ จากนั้นเธอก็นึกถึงหนานกงเฉิงและเจ้าชายเฉิง เดิมที่หนานกงเย่ไม่มีความรู้สึกไม่ดีต่อเจ้าชายเฉิง อย่างไรก็ตามในระหว่างการบูชาสวรรค์เมื่อวานนี้ เจ้าชายเฉิงเห็นอย่างชัดเจนว่าหนานกงเฉิงรู้สึกอับอายแต่ก็ยังเฉยเมย ซึ่งทำให้เธอรู้สึกเย็นชาต่อเขา แต่เห็นได้ชัดว่าพี่หญิงใหญ่หนานกงเฉิงดูเหมือนจะตกหลุมรักเจ้าชายเฉิง หนานกงเย่อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว เธออดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าชะตากรรมของหนานกงเฉิง ที่จะลงเอยด้วยการเก็บตัวสวดมนต์และปฏิบัติธรรมตลอดชีวิตในชีวิตก่อนหน้านี้ เกี่ยวข้องกับเจ้าชายเฉิงหรือไม่ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ดวงตาของหนานกงเย่ก็มืดลง และเธอก็สั่งไปเหอว่า ไปสอบถามและดูว่าเจ้าชายเฉิงมีธุระอะไรกับนายท่านใหญ่ ไปเหอออกจากห้องหลีกเลี่ยงคนอื่นอย่างคล่องแคล่ว และมาที่นอกห้องอ่านหนังสือของหนานกงฉิน มีต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่งอยู่นอกหน้าต่างห้องอ่านหนังสือด้านนอก ซึ่งว่ากันว่ามีอายุมากกว่า100 ปี ต้นไม้อายุมากมีกิ่งก้านหนาและใบเขียวชอุ่ม ซึ่งเหมาะสำหรับการซ่อนผู้คน ในห้องหนังสือ หนานกงฉินและเจ้าชายเฉิงนั่งลงสาวใช้มารินชาให้แล้วจากไป หลังจากที่เจ้าชายเฉิงจิบชาร้อนแล้ว หนานกงฉินก็กล่าวอย่างสุภาพกับเจ้าชายเฉิงว่า ฝ่าบาททำไมวันนี้ถึงเสด็จมาบ้านของกระหม่อม หนานกงฉินไม่รู้เลยว่าทำไมเขาถึงมาเยี่ยมเยียนอย่างกระทันหัน คฤหาสน์หนานกงและเจ้าชายเฉิงไม่เคยติดต่อกันมาก่อน บทที่717หลังจากที่เจ้าชายเฉิงสงบสติอารมณ์แล้ว เขาก็ลุกขึ้นโค้งคำนับให้หนานกงฉินอย่างสุภาพและพูดอย่างจริงใจว่า ท่านอาจารย์หนานกง วันนี้ฉันมาที่นี่ด้วยเหตุผลเดียว ฉันอยากจะขอท่านอาจารย์หนานกงเพื่อมั่นหมายกับคุณหนูหนานกงลูกสาวของท่าน หนานกงฉินเหมือนถูกฟ้าผ่าและไม่อยากจะเชื่อหูของเขา เขาพูดด้วยความตกใจว่า ฝ่าบาทหมายความว่าต้องการแต่งงานกับลูกสาวของกระหม่อม ใช่ เจ้าชายเฉิงกล่าวโดยไม่ลังเลใจแสดงความจริงใจของเขา หนานกงฉินขมวดคิ้วและเขามองไปที่ชายหนุ่มตรงหน้า ไม่นานเขาก็ถามว่า ฝ่าบาทได้ทรงถามจักรพรรดิเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วหรือยัง เจ้าชายเฉิงตกใจ หากเขาไม่คาดคิดว่าหนานกงฉินจะถามคำถามนี้เขาก็พึมพำยังเลย ดวงตาของหนานกงฉินเย็นเยียบในทันที มองเจ้าชายเฉิงราวกับใบมีดคมกริบ การแสดงออกของหนานกงฉินเริ่มจริงจังมากขึ้นแล้วถามว่า ฝ่าบาทตัดสินเกี่ยวกับการแต่งงานของท่านเองได้หรือ ไม่ทำไม่ได้ เจ้าชายเฉิงลังเลและตอบกลับไปในขณะนี้ เขารู้สึกอับอายมาก เดิมทีเขาคิดว่าตราบใดที่เขาขอแต่งงานกับคฤหาสน์หนานกง แล้วหนานกงฉินก็จะถามหนานกงเฉิงว่าเธอให้คำตอบเช่นไร และเขามั่นใจมากว่าหนานกงเฉิงจะพยักหน้า และตกลงที่จะแต่งงานกับเขาอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนี้หนานกงฉินก็ยิ่งไม่พอใจมากขึ้น เจ้าชายเฉิงรู้ดีว่าเขาไม่สามารถตัดสินการแต่งงานของตัวเองได้ ถ้าเขาต้องการแต่งงานกับลูกสาวของเขาจริงๆ เขาควรจะถามจักรพรรดิเกี่ยวกับความตั้งใจของเขาก่อน แต่จริงๆแล้วเขากลับทำอย่างหุนหันพลันแล่น มาถึงคฤหาสน์หนานกงเพื่อขอแต่งงาน องค์ชายเฉิงดูอับอายเล็กน้อยแต่เขายังคงพูดอย่างจริงใจ ท่านอาจารย์หนานกง ฉันอยากแต่งงานกับลูกสาวท่านจริงๆ ฝ่าบาท หนานกงฉินกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังว่า ในเวลานั้นหากจักรพรรดิไม่เห็นด้วยคุณจะทำอย่างไร ใบหน้าของเจ้าชายเฉิงแข็งทื่อแต่เขายังคงพูดว่า ท่านอาจารย์หนานกงเป็นขุนนางที่ใกล้ชิดของจักรพรรดิ และจักรพรรดิจะพิจารณาความปรารถนาของคุณอย่างแน่นอน ตราบใดที่คุณตกลงที่จะมั่นหมายให้กับลูกสาวแล้ว สิ่งที่เจ้าชายเฉิงคาดหวังก็คือจะให้เขาไปเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิ เพื่อขออภิเษกสมรส นั่นเป็นเรื่องไร้สาระอย่างแน่นอน พูดง่ายๆก็คือเจ้าชายเฉิงแสดงท่าทีหุนหันพลันแล่น กล่าวสั้นๆก็คือเขาไม่ได้จริงจังกับหญิงสาวจากตระกูลหนานกง ในฐานะเจ้าชาย ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องตัดสินใจแต่งงานทันที เว้นแต่จะเป็นเพียงนางสนม เขาต้องการให้ลูกสาวของเขาเต็มใจที่จะเป็นนางสนมอย่างนั้นหรือ หนานกงฉินหัวเราะด้วยความโกรธ สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า ฝ่าบาทกระหม่อมจะทำเป็นว่า วันนี้ไม่เคยได้ยินสิ่งที่ท่านพูดเลย ท่านหนานกงโปรดเชื่อในความจริงใจของฉันด้วย หนานกงฉินพูดอย่างเย็นชาและกล่าวว่า ฝ่าบาท เมื่อท่านตัดสินแต่งงานเองได้ ก็คงไม่สายเกินไปที่จะมาขอแต่งงานอีกที เจ้าชายเฉิงรู้สึกผิดหวัง แต่เรื่องนี้มาถึงขั้นนี้แล้ว และเขาก็ไม่มีอำนาจที่จะพูดอย่างอื่น เขาจึงต้องจากไปอย่างนอบน้อม เขาอดไม่ได้ที่จะมองไปยังลานภายใน และออกจากคฤหาสน์หนานกงอย่างไม่เต็มใจ หลังจากที่เจ้าชายเฉิงหายลับไป ไปเหอก็กระโดดลงจากต้นไม้ทันทีและกลับไปที่ลานโม่จูอย่างรวดเร็ว และรายงานทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องหนังสือให้หนานกงเย่ฟัง หนานกงเย่ถามขณะกำลังปักกระเป๋าอยู่ องค์ชายเฉิงเพิ่งไปหาท่านลุงและขอแต่งงานกับพี่สาวของฉันเหรอ เธอวางงานเย็บปักลง เขายังไม่ได้ถามจักรพรรดิเรื่องการแต่งงานด้วยซ้ำ ใช่แล้ว ไปเหอตอบกลับ หนานกงเย่ส่ายหัวแล้วพูดว่าการเคลื่อนไหวของเจ้าชายเฉิงนั้นไม่จริงใจเกินไป ฉางตี้อยู่ไกลมากและเขาไม่สามารถได้รับการอนุมัติจากพ่อของเขาได้ทันเวลา สิ่งนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ทางด้านของต้าหยูถ้าเขาต้องการแต่งงานจริงๆ เขาต้องไปถามจักรพรรดิก่อน ไปเหอเพียงแต่ฟังอย่างเงียบๆและไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆ หนานกงเย่มองไปที่สวนดอกไม้นอกบ้านแล้วถอนหายใจ เจ้าชายเฉิงไม่คู่ควร ถ้าหนานกงเฉิงรู้เนื้อหาของการสนทนาระหว่างเจ้าชายเฉิงและหนานกงฉินเธอจะรู้สึกอย่างไร ในอีกด้านหนึ่งหนานกงเฉิงในลานหวานชิง ก็รู้เกี่ยวกับการมาเยี่ยมบ้านของเจ้าชายเฉิง เธอกระสับกระส่ายอยู่ในห้องของเธอ รู้สึกมีความสุขและไม่สบายใจในเวลาเดียวกัน เมื่อคิดถึงการพูดคุยกับเจ้าชายเฉิงในสวนหลวงเมื่อวานนี้ เธอก็อดไม่ได้ที่จะบีบผ้าเช็ดหน้าสีม่วงในมือ เจ้าชายเฉิงคงมาขอแต่งงานกับพ่อใช่ไหม หนานกงเฉิงกัดริมฝีปากใบหน้าแดงก่ำ และดวงตาที่สวยงามของเธอก็เปล่งประกายราวกับฤดูใบไม้ผลิ หากเจ้าชายเฉิงมาขอแต่งงานจริงๆ พ่อของเธอคงจะมาถามเธอว่าเธอคิดอย่างไร ไม่ว่ายังไงก็ตามคงเหมือนเช่นเดียวกับครั้งสุดท้ายที่คฤหาสน์เจี้ยนอันป๋อมาขอแต่งงาน ผ้าเช็ดหน้าผ้าสีม่วงในมือของหนานกงเฉิงบิดอย่างรวดเร็ว เธอคิดว่าเธอจะรออาสะใภ้รองมาถามเธอ ว่าเธอคิดว่าอย่างไร แต่ความหวังของหนานกงเฉิงก็ค่อยๆหายไปทีละน้อยขณะที่เธอรอจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน นางหลินก็ไม่มาหาเธอ มันเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมที่เจ้าชายเฉิงไม่ได้มาขอพ่อเพื่อขอแต่งงานกับเธอ หนานกงเฉิงกังวลมากจนเธอพลิกตัวทั้งคืนโดยไม่ได้หลับสนิท วันรุ่งขึ้นเธอทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว จึงไปลานโม่จูเพื่อตามหาหนานกงเย่ เพื่อสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ โดยไม่คาดคิดหนานกงเย่ไม่ได้อยู่ในคฤหาสน์ จากคำพูดของสาวใช้ เธอได้ก็รู้ว่าหนานกงเย่ได้เข้าไปในพระราชวังแล้วในตอนเช้า บทที่718หนานกงเย่ลงจากรถมาหน้าตำหนักเฟิงหลวนและมหาดเล็กที่คุ้นเคยเดินเข้ามาหาเธอด้วยรอยยิ้ม ทักทายเธอแล้วพูดว่า คารวะเจ้าหญิงเหยากวง จากนั้นเธอก็พูดว่า จักรพรรดิและฮองเฮากำลังรอเจ้าหญิงอยู่ข้างใน หนานกงเย่พยักหน้าเล็กน้อย สาวใช้ยิ้มและต้อนรับหนานกงเย่เข้าไปในห้องโถงใหญ่ ห้องโถงหลักของตำหนักเฟิงหลวนนั้นสูงส่งและสง่างามเช่นเคย มีแจกันหยกสีขาวสูงครึ่งคนหลายใบวางอยู่ที่มุมห้อง โดยมีดอกไม้สวยงามละเอียดอ่อนอยู่ในนั้น พวกมันมีกลิ่นหอมจางๆและทำให้จิตใจสงบ จักรพรรดินั่งอยู่บนที่นั่งหลักในตำหนัก และฮองเฮาก็นั่งทางด้านขวาของเขา ฮองเฮาพูดด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย เย่ยาโถถ้าฉันจำไม่ผิด คุณกำลังจะเข้าสู่วัยปักปิ่นแล้วใช่ไหม หนานกงเย่ตอบด้วยรอยยิ้ม เพคะจะครบในวันเกิดของเย่เอ๋อในเดือนหน้า คุณเกือบจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว ฮองเฮายิ้มกว้างอีกครั้งและถามว่า คุณเป็นลูกสาวคนเดียว พ่อแม่ของคุณเคยคิดเรื่องการแต่งงานให้บ้างไหม หนานกงเย่หัวใจเต้นเร็วเล็กน้อย เธอสงบลงและพูดด้วยรอยยิ้มเขินอาย ทูลฮองเฮาท่านแม่บอกว่าเย่เอ๋อยังเด็กอยู่ ดังนั้นไม่ต้องรีบร้อน หลังจากหยุดชั่วคราวเธอก็เสริมด้วยสีหน้าเขินอาย เย่เอ๋อก็อยากอยู่กับพ่อแม่อีกสัก 2-3 ปี นั่นหมายความว่ายังไม่มีใคร จักรพรรดิและฮองเฮาสบตากันด้วยความพึงพอใจในดวงตาของพวกเขา ฮองเฮาแสดงรอยยิ้มด้วยความรักและถามว่า เย่ยาโถคุณคิดอย่างไรกับเซียวยี่ ซื่อจือแห่งเจิ้นหนาน เมื่อคำถามจบลง หนานกงเย่ซึ่งมีความกังวลเล็กน้อยในตอนแรกก็ผ่อนคลายลง สงบลงหลังจากได้ยินคำถามของฮองเฮา แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าเซียวยี่จัดการให้จักรพรรดิพิจารณาการแต่งงานของพวกเขาได้อย่างไร แต่เขาก็ทำมันได้จริงๆ เนื่องจากเขาทำงานหนักเพื่ออนาคตของพวกเรา เธอก็ไม่อาจแพ้เขาได้ เซียวซื่อจือ หนานกงเย่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ครั้งสุดท้ายที่เราอยู่ที่งานปาร์ตี้ฟางหยาน เซียวซื่อจือคือผู้ที่ช่วยฉันหลอกลวงทูตซีหลง เมื่อเราไปแข่งม้าที่คฤหาสน์ขององค์หญิงหยงหยาง ฉันเห็นว่าเขาเป็นคนดีและเขาไม่ดูถูกพี่ชายของเย่เอ๋อเหมือนคนอื่นๆ ฮองเฮาถามด้วยรอยยิ้ม นั่นหมายความว่าคุณไม่มีอะไรที่ไม่พอใจเขาใช่ไหม หนานกงเย่กระพริบตาเล็กน้อย เย่เอ๋อไม่เข้าใจว่าทำไมฮองเฮาถึงถามเรื่องนี้ รูปลักษณ์ที่ไร้เดียงสาของเธอในฐานะสาวน้อยทำให้ฮองเฮาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ฮองเฮายังคงถามด้วยรอยยิ้ม ถ้าเช่นนั้นถ้าจักรพรรดิและฉันจะมั่นหมายให้คุณกับเซียวยี่ ซื่อจือแห่งเจิ้นหนานคุณจะยินดีไหม ในขณะที่ฮองเฮากำลังพูด จักรพรรดิก็มองไปที่หนานกงเย่ด้วยรอยยิ้ม และสัมผัสเธอด้วยมือขวาของเขา มีร่องรอยของการสอบถามในดวงตา ฝ่าบาทฮองเฮา หนานกงเย่อ้าปากค้างราวกับเพิ่งรู้ตัว และพูดด้วยหน้าตาบูดบึ้งว่า เย่เอ๋อไม่มั่นไม่ได้เหรอฮองเฮาไม่ได้คาดหวังไว้ เมื่อเธอพูดได้เช่นนี้ฮองเฮาก็ถามว่า คุณเพิ่งบอกว่าไม่เกลียดเจ้าชายเซียวไม่ใช่หรือ ใช่เย่เอ๋อไม่ได้เกลียดเขา แต่ว่าซินเจียงอยู่ห่างไกลเกินไป หนานกงเย่เบ้ปากและพูดอย่างไม่พอใจ เย่เอ๋อไม่ต้องการออกจากเมืองหลวง และจะไม่ได้เห็นจักรพรรดิฮองเฮาพ่อแม่และพี่น้องอีก แค่นั้นเองฮองเฮาแสดงท่าทีที่ชัดเจนเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เธอคงไม่พอใจที่เธอจะต้องแต่งงานอย่างกระทันหัน บทที่719จักรพรรดิยิ้มด้วยความโล่งใจและพูดว่า เย่ยาโถถ้าฉันอนุญาตให้เธออยู่ในเมืองหลวงเป็นเวลานานนับจากนี้ล่ะ ฝ่าบาท พูดความจริงใช่หรือไม่ หนานกงเย่เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยดวงตาของเธอยินดีเมื่อมองดูจักรพรรดิ จักรพรรดิจงใจพูดด้วยสีหน้าตรง คำพูดของฉันจะไม่จริงได้อย่างไร แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม หนานกงเย่พยักหน้าอย่างจริงจังและกล่าวว่า คำพูดของจักรพรรดินั้นเป็นจริงแน่นอน จักรพรรดิอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ฉันก็ค้นพบว่าเย่ยาโถและอายี่เป็นคู่ที่ถูกสร้างขึ้นจากสวรรค์จริงๆหนานกงเย่มศีรษะลงอย่างเขินอาย สีหน้าของเธอดูอึดอัดเล็กน้อย เมื่อเห็นสิ่งนี้จักรพรรดิก็ยิ้มเล็กน้อยแล้วถามอีกครั้ง แล้วเย่ยาโถจะเต็มใจหรือไม่ฮองเฮาพูดด้วยรอยยิ้ม ใช่แล้วคุณเต็มใจหรือไม่ แก้มของหนานกงเย่แดงหลังจากครุ่นคิดอย่างหนัก ชั่วครู่หนึ่งเธอพูดอย่างลังเล เย่เอ๋อก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่จำเป็นต้องออกจากเมืองหลวง ถ้าอย่างนั้นเย่เอ๋อก็เชื่อฟังจักรพรรดิและฮองเฮา จักรพรรดิและฮองเฮาจะไม่มีวันเลือกสิ่งที่ผิดให้เย่เอ๋อ อีกประโยคหนึ่งที่ทำให้จักรพรรดิหัวเราะ จักรพรรดิและฮองเฮามองหน้ากัน และเรื่องการแต่งงานก็สิ้นสุดลง หนานกงเย่หน้าแดงมากยิ่งขึ้นเพราะเสียงหัวเราะของพวกเขา เด็กหญิงตัวน้อยยังเด็ก จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอเขินอายเมื่อต้องแต่งงาน เมื่อเห็นสิ่งนี้จักรพรรดิก็ให้เธอกลับไป หลังจากเดินออกจากตำหนักเฟิงหลวน ในที่สุดหนานกงเย่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แม้ว่าเซียวยี่จะทำตัวไม่เป็นอันตรายในตอนนี้และสามารถช่วยชีวิตจักรพรรดิได้ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิจะไม่มีความระแวงเขา เพราะสถานะของเขาในฐานะซื่อจือแห่งเจิ้นหนาน การแต่งงานของเซียวยี่มีความสำคัญอย่างยิ่ง จักรพรรดิอาจจะสงสัยว่าการแต่งงานทั้งหมดนั้นถูกจัดเตรียมและออกแบบมาหรือไม่ จนกระทั่งเธอแสดงให้เขาเห็นความทุกข์ใจของเธอเท่านั้น ที่จะสามารถคลายความสงสัยของจักรพรรดิได้ เรื่องนี้เกือบจะเสร็จสิ้นแล้ว และยังจำเป็นต้องมีพระราชโองการเป็นสิ่งสุดท้าย แสงแปลกๆแวบเข้ามาในดวงตาของเธอ และแก้มของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย เธอขึ้นรถม้าและมุ่งหน้าไปยังประตูพระราชวังได้ครึ่งทาง ร่างหนึ่งในชุดสีแดงเพลิงวิ่งเข้ามาหาเธอด้วยความเร็ว ตามมาด้วยสาวใช้สองคนที่หอบหายใจ กฎระเบียบในวังแห่งนี้เข้มงวด และคงมีคนไม่มากที่กล้าทำขนาดนี้ ใบหน้าที่คุ้นเคยขององค์หญิงรองค่อยๆชัดเจนขึ้น เธอรีบไปที่รถม้าของหนานกงเย่และสั่งอย่างเฉียบขาด ฉันสั่งให้หยุด หนานกงเย่ลงจากรถม้าและทักทายองค์หญิงรองด้วยมารยาทในวังที่เป็นมาตรฐานที่สุด จากนั้นเธอก็ยืดหลังขึ้นแล้วถามด้วยรอยยิ้ม หม่อมฉันไม่รู้ว่าทำไมองค์หญิงรองถึงมาขวางรถม้า องค์หญิงรองมองหน้าหนานกงเย่ด้วยดวงตาเศร้าหมอง เธอนึกถึงวิธีที่หนานกงเย่และเซียวยี่ทำงานร่วมกัน เพื่อจัดการกับทู่ซีหลงที่งานเลี้ยงฟางหยานในวันนั้น เห็นได้ชัดว่าเธอและเซียวยี่ได้รับคำชมของทุกคนด้วยกัน องค์หญิงรองอิจฉาและเกลียดชังจริงๆ แต่เมื่อเธอคิดถึงสิ่งที่เธอต้องการ เธอก็ต้องยิ้ม เหยากวงฉันอยากคุยกับคุณสักสองสามคำ องค์หญิงคงมีเรื่องสำคัญจะพูด ดวงตาของหนานกงเย่เป็นประกายและมองไปที่องค์หญิงรอง องค์หญิงรองรู้สึกเขินอายและพึมพำอยู่ในใจ เป็นไปได้ไหมที่หนานกงเย่เดาได้แต่แรกว่าเธอตั้งใจจะมาหา แล้วถ้าเธอรู้ล่ะ องค์หญิงรองส่งเสียงอย่างเย็นชาในใจ คงจะดีที่สุดถ้าเธอรู้ นอกจากนี้ยังช่วยฉันประหยัดเวลาในการพูดคุยได้มาก บทที่720องค์หญิงรองเงยคางขึ้นและพูดอย่างเย่อหยิ่งกับคนรับใช้ในวัง พวกคุณทุกคนถอยออกไปก่อน เธอไม่ต้องการให้สิ่งที่เธอพูดกับหนานกงเย่ไปถึงหูพ่อของเธอ คนในวังเชื่อฟังและถอยออกไปอย่างรวดเร็ว เพียงมองหน้ากันจากระยะไกล เหยากวง องค์หญิงรองพยายามรักษาน้ำเสียงที่อ่อนโยนและท่าทีของเธอให้ดีที่สุด ตราบเท่าที่คุณสัญญาว่าจะไม่รบกวนซื่อจือเจิ้นหนานอีกต่อไป แล้วฉันจะให้การแต่งงานที่ดีแก่คุณเป็นการชดเชยดีหรือไม่ ให้การแต่งงานที่ดีอย่างนั้นหรือ แค่คำพูดไม่กี่คำของเธอก็สื่อถึงการที่เหยียดหยาม หนานกงเย่ยังคงยิ้มแต่รอยยิ้มไปไม่ถึงดวงตาของเธอ เมื่อเห็นว่าหนานกงเย่ยังคงเงียบ องค์หญิงรองก็กัดฟันก้าวไปข้างหน้าและกระซิบว่า คุณไม่อยากรู้หรือว่าฉันจะแนะนำให้คุณรู้จักใครที่เป็นการแต่งงานที่ดี หลังจากหยุดชั่วคราวเธอก็รับรองกับเธอว่า อย่ากังวลไปเขาไม่ได้ไปกว่าซื่อจือเจิ้นหนาน ขณะที่เธอพูดสิ่งนี้เธอมองไปที่หนานกงเย่อย่างคาดหวัง และพยายามกระตุ้นความสนใจของหนานกงเย่ หนานกงเย่ยังคงไม่สะทกสะท้านและพูดอย่างใจเย็น หากองค์หญิงรองเพียงต้องการจะพูดสิ่งนี้ หม่อมฉันจะไปได้หรือยังเมื่อได้ยินเรื่องนี้แล้วองค์หญิงรองโกรธมากและคิดกับตัวเอง ทำไมหนานกงเย่ถึงดูสงบมาก ไม่ใช่ว่าเธอสามารถรักษาความสงบได้ แต่เธอไม่รู้สัญญาณและไม่มีตา หรือบางทีเธอจงใจไม่ทำตามคำพูดของฉัน องค์หญิงรองรู้สึกไม่พอใจ แต่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรเพื่อจัดการกับหนานกงเย่ได้ หนานกงเย่มองดูเธออย่างเย็นชา ไม่ตอบอะไรเธอแล้วพูดว่า องค์หญิงรองถ้าไม่มีอะไรมากกว่านี้หม่อมฉันต้องขอตัวแล้ว คุณ องค์หญิงรองกระทืบเท้าแล้วพูดอย่างขัดเคืองว่า เหยากวงหากคุณเห็นด้วยและไม่รบกวนอายี่ ฉันจะให้พี่ชายสามแต่งงานกับคุณ และทำให้คุณเป็นพระชายาขององค์ชายสามผู้สูงศักดิ์ ขณะที่เธอพูดเช่นนี้เธอก็พูดอย่างเย้ายวนและอวดว่า พี่ชายสามฟังคำพูดของฉันมากที่สุด ตราบใดที่ฉันขอร้องเขาจะตกลงที่จะแต่งงานกับคุณอย่างแน่นอน องค์หญิงรองรู้สึกหดหู่ใจมาก แต่เดิมเธอคิดว่าเรื่องจะง่ายดาย แต่หนานกงเย่ปฏิเสธที่จะยอมรับการแลกเปลี่ยน อย่างไรก็ตามพี่ชายสามมีรูปงามที่โดดเด่นมาโดยตลอด และเป็นเจ้าชายหยกขาวในดวงใจของสตรีนับไม่ถ้วนในเมืองหลวง เธอไม่เชื่อว่าเด็กหญิงเช่นหนานกงเย่ จะไม่ถูกล่อลวงด้วยเหยื่อรายใหญ่เช่นนี้ องค์หญิงรองมองดูหนานกงเย่ด้วยความภาคภูมิใจ ตราบใดที่หนานกงเย่รู้สึกหวั่นไหว เธอจะมาขอร้องเองในอนาคต เจ้าหญิงรองคนนี้วางตัวเหนือคนอื่นจริงๆและสามารถบงการได้ตามต้องการเหรอ ครั้งสุดท้ายที่งานเลี้ยงฟางหยาน เธอต้องการบังคับตัวเองให้แลกดอกไม้ไหมกับเธอ และตอนนี้ทำยิ่งกว่านั้น ความโกรธในใจของหนานกงเย่ไม่สามารถระงับได้อีกต่อไป เธอมองดูองค์หญิงรองด้วยสายตาที่เย็นชาแล้วพูดว่า องค์หญิงรอง เหยากวงได้รับการสอนมาว่า เรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องที่ผู้อาวุโสจะเป็นผู้ตัดสิน โปรดยกโทษให้เหยากวงที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่องค์หญิงพูด เธอพูดราวกับขัดขืนไม่ได้ หากองค์หญิงมีข้อโต้แย้งอื่นใด องค์หญิงสามารถไปขอความช่วยเหลือจากจักรพรรดิและฮองเฮาได้ คุณ ใบหน้าขององค์หญิงรองเปลี่ยนเป็นสีเขียว ฉันไม่เชื่อว่าคุณไม่หวั่นไหวจริงๆองค์หญิงรอง เธอยิ้มอย่างเย็นชาและพูดเบาๆคุณมีเวลายุ่งกับการแต่งงานของคนอื่น ทำไมไม่คิดถึงเรื่องของตัวเองบ้าง คุณรู้ดีว่าคุณกำลังจะแต่งงานกับซีหลง อวดดีจริงๆองค์หญิงรองไม่สามารถรักษาภาพพี่สาวที่ดีได้อีกต่อไป ด้วยสีหน้าจริงจังบนใบหน้าของเธอเธอดุว่า คุณเป็นแค่เจ้าหญิงตัวน้อย กล้าพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้ต่อหน้าฉันเลยเหรอ หนานกงเย่พูดต่อว่า องค์หญิงรองกำลังพูดเรื่องไร้สาระอยู่หรือเปล่า ฟาบาทควรระวังคำพูดด้วย เธอโค้งคำนับอย่างสง่างามกลับขึ้นรถม้าแล้วพูดว่า มันเริ่มจะสายแล้วโปรดยกโทษให้เหยากวงที่ต้องไปก่อน คงจะไม่ดีถ้าฉันพลาดเวลาออกจากวัง